สรุปแล้วสัปดาห์แรกได้ไหม สัปดาห์หน้าก็ต้องมาต่อย้ำให้กระจ่างชัด ในเรื่องรับจำคิดรู้ต่อ จนเรามั่นใจว่าเราแยกอารมณ์รู้ชัดว่า เจตสิกที่เข้ามาครอบจิตเนี่ยมันมาจากการรับ หรือมาจากการจำหรือมาจากการคิด รู้นะมันรู้อยู่แหละ รู้เนี่ยมันไม่ได้เป็นเครื่องทางเข้าของเจตสิกหรือของอารมณ์นะ รู้คือตัวเข้าไปรู้ รู้ที่มันเกิดจากการรับรู้ที่เกิดจากการจำรู้ที่เกิดจากการคิด แต่รู้นี่ไม่ได้เป็นทางมาของอารมณ์แต่เป็นการที่ตัวรู้หรือจิตรู้ไปรับรู้ เจตสิกที่มาจากรับจำคิด เนี่ย ฉะนั้นสภาพรู้เนี่ย ดีไหม สภาพรู้ดีสิเพราะเหตุผลว่าไอ้ที่เราทุกข์อยู่ทุกวันนี้เพราะเราไม่รู้ไง แล้วการที่เข้าไปรู้รับรู้จำรู้คิด มันก็ทำให้ตัวรู้เราคล่องแคล่วมีพลังมากขึ้น มีอำนาจมากขึ้น แล้วก็ฉับไวได้มากขึ้นเฝ้าสังเกตได้ชัดเจนมากขึ้น เพราะฉะนั้นตัวรู้ไม่ใช่หนทางแห่ง ไม่ใช่หนทางแห่งที่มาของเจตสิกหรือไม่ใช่หนทางที่มาแห่งอารมณ์นะ ไม่ใช่ปากประตูแห่งอารมณ์ เป็นเพียงผู้ทำหน้าที่ รู้เท่านั้น เหมือนกับครูที่ทำหน้าที่ คอยแสดงจดเลคเชอร์ เข้ามา1 2 3 4 5เหมือนกับคนที่ไปยืนไอ้ตัวรู้เนี่ยเหมือนกับคนที่ไปยืนปากประตูแล้วงัววิ่งสีดำวิ่งเข้ามาขีดงัวสีขาววิ่งออกไปขีดงัวสีเขียววิ่งเข้ามาขีดอย่างเงี้ย เนี่ย เพราะงั้นตัวรู้ไม่ใช่ตัวงัวไม่ใช่ตัววิ่งเข้าวิ่งออก นี่ก็ต้องฝึก ไปเรื่อยๆฝึกจนกระทั่งมันมองเห็นว่า ไม่มีอะไรจะให้สงสัยแล้ว ในเรื่องรับเรื่องจำเรื่องคิด เรารู้แล้วล่ะใช้คำว่าเรารู้แล้วล่ะ ทีนี้ก็ขยับมา ในอาการจิต10 อย่าง เนี่ยขยับไปเรื่อยๆ ก็คงจะปูนนั่นแหละ ดูท่าแล้ว ปูนไหม ปูน